เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชน ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ธรรมะวัดป่าหนองไฮท่าเมืองหลังจากที่ไม่ได้พบกันมาหลายวัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2566 มีข่าว หรือว่ามีสิ่งที่จะมานำเสนอ เพื่อว่าเป็นการเสริมสร้างสติปัญญาหรือว่าเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ว่าด้วยการบวช การบวชเนี่ยก็ไม่ยกเอาของคนอื่นหรอกก็ยกเอาของอาตมาภาพนี่แหละ บวชมันจะมีอยู่ลักษณะ บางคนเนี่ยบวชตามประเพณี บางคนก็บวชหนีหนี้ บางคนก็บวชหนีคดี หรือว่าบวชด้วยความว่ายากจนก็มี บวชด้วยความว่ามันรวยเกินไปไม่รู้จะอยู่อย่างไรบวชก็ยังมีเลย แต่ในฐานะของอาตมาภาพที่บวชนั่นก็คือบวชตามประเพณีเมื่ออายุ20 ปี ก็ได้บวช <coughs> ตามเรียกว่าตั้งใจเอาอย่างนั้นนะว่า ก่อนหน้าที่จะมาบวชนะก็มีครูบาอาจารย์ท่านมาเยี่ยมนะซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องท่านก็รู้ว่าเราอายุ20 ปีท่านก็ลงมา เพื่อจะนำไปบรรพชาอุปสมบท ก่อนนั้นก็มีน้องชายน้องชายเมื่อมาแล้วก็ได้น้องชายไปบวชเป็นสามเณร ส่วนอาตมาภาพนั่นก็ว่าจะช่วยพ่อแม่ ทำนา <coughs> ใช้หนี้ให้มันหมดแต่ก่อน ก็จึงจะบวชนะ พอใช้หนี้หมดแล้วก็บวชก็ปากันไปอายุ22 ปีก็เป็นบวชตามประเพณีนะ บวชเข้าไปแล้วมันเป็นอย่างไรเนี่ยบวชเข้าไปแล้วนะ บวชเข้าไปก็บวชสายวัดป่าสายวัดหนองป่าพงเนี่ยสาขาที่61บวชเข้าไปที่แรกก็หลวงพ่อท่านก็บวชเป็นพระขาวให้ เมื่อเป็นพระขาวแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นั่นแหละมันไม่มีอะไรก่อนหน้านั้นมันไม่รู้อะไร เมื่อเราเข้าไปใหม่ๆนี่เราตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน ท่านบอกอะไรแล้วก็ทำมันนั่นแหละ บอกให้เดินก็เดินบอกให้นั่งก็นั่ง บอกให้นอนเวลานั้นก็นอนอย่างนี้เป็นต้น พาทำกิจการงานอะไรเราก็ทำไป โดยไม่มีความว่าอึดอัดขัดเคืองไม่มี หิวข้าวก็ไม่มี หิวข้าวเนี่ยก็บอกว่าโอ้ถึงตอนเย็นมาหิวข้าวเนี่ยก็ไม่มี ทำไมไม่มีเพราะว่ามันตั้งใจไว้ก่อนแล้วตั้งใจไว้ก่อนนานแล้วจึงเข้าไปบวช เมื่อบวชด้วยความตั้งใจอย่างนั้นนะเวลาที่ทำตามครูบาอาจารย์เนี่ยมันทำยังไม่ได้นะ ทำยังไม่ได้แต่ก็ไม่ลดละความตั้งใจนะ ความตั้งใจนะมันตั้งใจไว้หลายอย่าง แต่ความตั้งใจที่จะทำตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นั้น อันเป็นหลักอยู่แล้ว ท่านบอกอะไรก็ทำตามมันนั้นแหละ ท่านบอกให้นั่งก็นั่งแม้ว่ามันจะไม่สงบก็ตาม ไม่สงบก็ตามอย่างเช่นยกตัวอย่างครั้งหนึ่งนะ นั่งสมาธิตอนที่เป็นพระขาวนะมันไม่สงบแต่มันก็อดนะมันได้ความอดมันได้ความภาคความเพียร ได้ความภาคความเพียรก็นั่งไปนั่งไปมันทรมาน เมื่อมันทรมานมันก็มีแต่อยากจะลุกหรือว่ามีแต่อยากจะออกจากที่นั่งไป แต่มองดูครูบาอาจารย์ที่พาทำนะพานำนะท่านก็ยังนั่งนิ่งอยู่ ท่านจะสงบไม่สงบไม่รู้กับท่านแหละแต่ว่าเรานี่มันวุ่นวายเพราะมันไม่เคยนั่ง ทีนี้มันก็มาคิดระลึกนึกถึงคำที่ท่านบอกว่าก่อนที่จะปฏิบัติภาวนานั้น ท่านบอกอย่างไร ท่านบอกให้กำหนดดูลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออก ก่อนหน้านั้นท่านก็เคยบอกนะสมัยเมื่อยังไม่ได้บวชท่านก็เคยบอกว่าให้ภาวนาไปด้วยนะ เวลาทำการทำงานก็ภาวนาไปด้วย ภาวนาไปด้วยพุทโธพุทโธพุทโธท่านบอกไป ท่านบอกให้ภาวนาพุทโธทีนี้เมื่อบวชเข้ามาท่านก็สอนเรื่องสมาธิแล้วว่าสอน ในเรื่องของการ ดูลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ากำหนดพุทลมหายใจออกกำหนดโธนี่นะพุทโธพุทโธท่านก็บอกท่านก็พาทำเนาะ พอทำไปทำมามันก็มีความรู้สึกอึดอัดแล้วทีนี้อึดอัดขัดเคือง ปวดแข้งปวดขา ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนี่ยมีแต่อยากจะลุกมันร้อนเหมือนกับนั่งบนกองไฟ วันนั้นนะ ตอนที่บวชเข้าไปใหม่ๆ แต่อาศัยว่าความตั้งใจความตั้งใจว่าครูบาอาจารย์ท่านทำได้เราก็ต้องทำได้อย่างนี้นะมันคิดอย่างนั้นก็เลยตั้งใจฝืน ความ ฝืนให้มันมีความอดทนยิ่งขึ้นนะ แทนที่มันจะลุกหนีไปแทนที่มันจะออกไป ไปเดินหรือว่าไปที่อื่นอย่างนี้มันก็หนีทุกข์เหมือนกันแต่มันหนีไม่แบบไม่สู้อันนี้มันจะสู้ลองดู จะสู้ลองดูก็คือ ตั้งจิตเข้าใหม่ตั้งใจให้แน่วแน่ คำว่าแน่วแน่นี่มันก็คือสมาธินั่นแหละนะคือสมาธิสมาธิแปลว่าตั้งใจให้แน่วแน่ การทำจิตให้แน่วแน่มั่นคงเป็นอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนี่อารมณ์ของเราจะอารมณ์นั่ง นั่งทำความสงบว่าอย่างนั้นทำความสงบให้เกิดขึ้น ที่ก็ดูลมหายใจเข้าไปดูลมหายใจเข้ามีแต่ลมหายใจเข้ามีแต่ลมหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่รู้ว่านานสักแค่ไหน ก็ไม่ได้ดูว่ามันจะเป็นชั่วโมงหรือยังไงก็ไม่ทราบแต่มันนานอยู่ นานแต่ทีนี้พอหลวงพ่อท่านได้เวลาพอสมควรแล้ว ท่านก็ตีระฆัง ตีระฆังเลยก็ได้ยินเสียงระฆังเนี่ยก็ค่อยขยับตัวค่อยขยับตัวเพราะท่านสอนอย่างนั้นนะ ระฆังท่านก็ตีเบาๆนะท่านไม่ได้ตีแรงตีเบาๆ ตีเบาๆแล้วท่านก็ขยับเราก็ขยับตัวนะ ยุงทีนี้ยุงที่มันมากินเลือดเรานะมากินตอนไหนตอนที่เรานั่งดูลมนั่นแหละนั่งดูลมไม่สนใจอย่างอื่นสนใจแต่ลมเข้าลมออกนั่น สนใจแต่ลมเข้าลมออกลมเข้ารู้ลมออกรู้อยู่นั่นแหละ ยุงมันมากินเลือดมากินเลือดกินอิ่มแล้วมันก็ไปกินอิ่มแล้วมันก็ไป ตัวที่มันไปใหม่ๆมันก็เยี่ยวใส่ไว้ มันก็เยี่ยวใส่ เสื้อขาวๆนะแดงเป็นจุดเป็นจุดอยู่นะ ได้ยินเสียงมันบินออกไปหึงเลยตอนที่ลืมตาขึ้นมา นั่นก็แปลว่าถ้าเราแน่วแน่มั่นคงอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละมันเป็นสมาธิ อันเป็นสมาธิแล้วมันเกิดปัญญาไหมวันนั้นนะมันเกิดปัญญาไหมมันก็ยังไม่เกิดปัญญา ปัญญามันก็ยังไม่รู้ว่าที่เรานั่งนะนั่งอย่างนั้นนะ แต่เข้าใจว่านั่นแหละคือสมาธิคือมันตั้งใจมั่น มันตั้งใจมั่นอย่างไรมันตั้งใจมั่นอยู่ในลมอย่างเดียวมันไม่ไปสนใจกับอย่างอื่น ปวดมันก็ไม่ปวดง่วงมันก็ไม่ง่วง หรือว่ายุงกัดมันก็ไม่ไปสัมผัสสัมพันธ์กับยุงว่ายุงจะกัดกี่ตัวกี่ตัวมันไม่ได้สนใจแต่ถ้ามันยังไม่แน่วแน่นะมันกระดุกกระดิกยุงกัดบ้างเหลือบอะไรบ้าง มันก็จะมีความกระดุกกระดิกลืมตาอยู่เรื่อยหรือว่า กระดุกกระดิกนั่นแหละเป็นเรื่องของธรรมชาติของการฝึกหัด นั่นก็ครั้งที่ยังเป็นพระขาวอยู่ตั้งใจทีนี้การงานต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะท่านบอกแล้วท่านก็พาทำด้วยอย่างเก็บจัดปัดกวาดอย่างนี้ เก็บจัดปัดกวาดท่านก็บอกว่ามันเป็นการภาวนาไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากวาดไปเฉยๆเป็นการภาวนาไปด้วยภาวนาอย่างไรนะกวาดถนนหนทางนี่นะเวลากวาดออกไปนี่ กวาดออกไปท่านก็บอกว่าให้กำหนด กวาดออกไปนี่ก็คือพุทแล้วก็โทพุทโธพุทโธไปมันก็ได้ที่มาก แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยถ้าภาวนาไปด้วย ท่านบอกแล้วก็ไปทำตามนะไปทำตามมันก็เห็นผลจริงๆด้วย เห็นผลตามที่ท่านบอกนะไม่ได้ไปสนใจพูดกับคนนั้นไม่ได้ไปสนใจพูดกับคนนี้ ไม่ได้ไปคิดว่ามันจะ มันจะแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเมื่อไหร่ ทีนี้ท่านก็ทำให้ดูอีกด้วยนะ ทำให้ดูอีกด้วยถ้ามีใบไม้ที่มันหล่นลงมามันกวาดไม่ไปกวาดไม่ไปท่านทำอย่างไรท่านก็เก็บเอานะ เก็บเอานั่นนะเก็บเอานั่นนะลักษณะอย่างนั้นแหละลักษณะของจิตที่มันจดจ่ออยู่กับการกระทำอยู่จดจ่ออยู่กับการกระทำ เมื่อจดจ่ออยู่กับการกระทำนะ มันก็จะทำให้ จิตนั้นแน่วแน่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดสติเกิดปัญญา การสั่งสอนของครูบาอาจารย์นะท่านสั่งสอนท่านก็สั่งสอนรวมๆนั่นแหละรวมๆเวลามีญาติมีโยมเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมท่านก็จะสอนเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องทานนี่แหละเป็นหลัก เรื่องทานทานอย่างไรเรื่องการรักษาศีลทำอย่างไรเรื่องการภาวนาทำอย่างไร ก็อยู่อย่างนั้นแหละที่ได้ยินบ่อยที่สุดก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ได้ยินบ่อยแต่ว่าไม่เข้าใจหรอกแต่มันได้ยินบ่อย ได้ยินบ่อยได้ยินคำเก่าๆนั่นแหละกว่าจะมันจะไปรู้มันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะถึงจะเข้าใจในเรื่องของว่าอนิจจังมันคืออะไรอย่างนี้นะ มันคืออะไร ก็ใช้เวลาอยู่หลายปีหลายปี มันมีความทุกข์นั่นแหละมันมีความทุกข์มันจึงรู้จักอนิจจังถ้ามันไม่มีความทุกข์มันมีแต่ความสุข มันสุขมันสบายมันทำให้หลงมันทำให้หลงแต่คนที่มาบวชเนี่ยนะคนที่มาบวชเนี่ยถ้ามาด้วยความสุขสบายแล้วเนี่ยมาด้วยความสุขสบายถ้าไม่ทิ้งความสุขความสบายนั่นมันก็จะยังไม่เห็นธรรม มาด้วยความทุกข์มันทุกข์ขนาดไหน ที่มาบวชมันทุกข์ขนาดไหนทุกข์เพราะไม่มี ทุกคนเมื่อบวชเข้ามาแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันมันเหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันจะมีมากกว่ากันนะเหมือนเหมือนกัน มีบริขารก็เหมือนเหมือนกันมีบาตรเหมือนกันมีจีวรเหมือนกันมีที่อยู่เหมือนกัน มีที่อาศัยฉันข้าวอย่างนี้ก็ฉันมื้อเดียวเป็นหลัก ฉันน้ำปานะอย่างนี้ก็มีอะไรก็แบ่งกันฉันไปอย่างนั้นนะมันไม่มีใครเกินใคร ว่าเป็นลักษณะอย่างนั้น อันนี้เมื่อพูดถึงเรื่องการทำสมาธิแล้วนะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการ รักษาศีล รักษาศีลเนี่ยมันทำอย่างไรรักษาศีลเนี่ยโอ้มันทำรักษาศีลนี่ต้องอดทนมากเหมือนกันนะอดทนมากบางครั้งมันอยากจะทำมันทำไม่ได้เพราะมันผิดศีล บอกว่ามันผิดศีลแล้วมันก็ทำไม่ได้เรื่องนั้นมันผิดศีลเรื่องนี้มันผิดศีลมันก็ทำไม่ได้ อันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง มันมีลูกยุงนะอยู่ในอ่างล้างเท้าอยู่ในอ่างล้างเท้ามันไม่ได้เอาออกไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ความไหว้ หลายวันมามันก็เลยมียุงไปไข่ใส่มันก็มีลูกยุง มีลูกยุงนี่ถ้าเราเอาลูกยุงไปเททิ้งเนี่ย มันจะเป็นอะไรมันก็ผิดนะมันผิดสิกขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นั่น ท่านตรัสไว้ว่าอย่างไรท่านตรัสว่า ภิกษุรู้อยู่ แกล้ง ทำให้น้ำมีตัวสัตว์ เทรดดินรดหญ้าน้ำมีตัวสัตว์เทรดดินรดหญ้าเนี่ย เราจะเททิ้งเราจะทำอย่างไรเราจะทำความสะอาดวัดพัสดุอันนี้หรือว่า อ่างล้างเท้าตัวนี้เราจะทำความสะอาดความไว้ไม่ให้มันเกิดอีกอย่างนี้นะ เราจะทำอย่างไรทีนี้ ท่านบอกว่าน้ำมีตัวสัตว์ห้ามเทรดดินรดหญ้า ถ้าเราไปเทลงน้ำเนี่ยมันจะผิดข้อนี้ไหม คิดขึ้นมานะ ว่าคิดขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็ว่าท่านไม่ได้ห้ามเอาไปเทลงน้ำเนี่ย น้ำนั้นก็เป็นน้ำที่เรียกว่าไม่ได้ดื่มด้วยน้ำในสระนะน้ำในสระไม่ได้ดื่มปลาก็ไม่มี ปลาที่จะไปกินลูกน้ำก็ไม่มีก็เป็นน้ำธรรมดาฝนตกลงมานี่นะ ก็คิดออกนะคิดออกทีนี้ก็เลยเอารถมาเข็นเอา หนะอ่างล้างเท้าที่มีลูกน้ำนั่นนะไปเทลงน้ำในสระเนี่ย ในการรักษาศีลมันก็เลยเป็นมันจะต้องเกี่ยวข้องกันด้วยกับปัญญา ศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญามันก็เลยไปด้วยกัน ปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยคือปัญญารู้จริงนะรู้ตามเป็นจริงไม่ใช่ปัญญาหากินอะไรหรอก ไม่ใช่ปัญญาหากินถ้าปัญญาหากินน่ะปัญญาทางโลก แต่ปัญญาทางธรรมนี่คือรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพที่มันเป็นอยู่ เมื่อสภาพที่มันเป็นอยู่นะมันเป็นอย่างไรเนี่ยรู้อย่างนั้น อย่าง ปัญญารู้กับการรักษาศีลเนี่ยมันไปด้วยกัน มันไปด้วยกันเนี่ยมันไปอย่างไรมันไปด้วยกันคือว่าเมื่อเราจะรักษาศีลให้ได้ เราจะทำอย่างไรเนี่ยถ้ามีปัญญามันก็รักษาได้ถ้าไม่มีปัญญามันก็รักษาไม่ได้ รักษายากนี่คือการรักษาศีล ปัญญานี่มันก็เป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ยากที่ปัญญาที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะมันเป็นเรื่องที่ยาก เมื่อมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วมันจะเกิดได้ไหมก็เกิดได้ด้วยความเพียร ด้วยความเชื่อเชื่อมั่นในของ คำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นั่นแหละ เราเคยได้ยินไหมคำว่าผิดเป็นครู ผิดเป็นครู <laughs> ผิดเป็นครูแล้วทีนี้ถ้ามันไม่ผิดแล้วมันจะเป็นอะไรทีนี้นะ ถ้ามันไม่ผิดมันจะเป็นอะไรผิดเป็นครูครูก็คือผู้สอน เป็นผู้สอนเราให้เรานั้นระมัดระวังยิ่งขึ้น หรือไม่ทำผิดซ้ำๆนะเรียกว่าผิดเป็นครู ผิดเป็นครูและถ้าไม่ผิดมันจะเป็นอะไร วันหนึ่งไปภาวนา วันนี้แหละภาวนาออกว่า ผิดเป็นครูถ้าไม่ผิดมันจะเป็นอะไรมันถามมา คำตอบมันก็คือไม่ผิดก็เป็นอาจารย์ ผิดเป็นครูไม่ผิดก็เป็นอาจารย์ คำว่าอาจารย์นี่คือท่านทำผิดท่านทำถูกมาแล้ว ท่านทำถูกมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอย่างครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละองค์ไหนก็แล้วแต่ที่เราถือว่าท่านเป็นอาจารย์นั่นก็คือท่านทำมาก่อนแล้วท่านปฏิบัติมาแล้วท่านเห็นแล้ว เราก็ไปศึกษากับท่าน ไปเรียนกับท่านอย่าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แหละ ท่านตรัสรู้แล้วตรัสรู้แล้วท่านก็นำมาสั่งมาสอน มาแนะมานำอย่างนี้นะแล้วก็ไปเรียนจากท่านผู้รู้นั่นแหละเรียกว่า นั่นแหละไม่ผิดไม่ผิดคือมีครูมีอาจารย์ ถ้าเราไปทำเองนะ ไปทำเองบางครั้งมันก็ถูกใจเรานะ ถูกใจเรา แต่มันไม่ถูกทำ ถูกใจเราไม่ใช่ว่ามันจะถูกทำ หลายๆครั้งหลายๆทีหลายหนแหละ ที่พวกเรามักจะพากันทำ เรื่องของการให้ทานอย่างนี้เรื่องของการให้ทานอย่างนี้บางทีไม่มีบุญในนั้นเลยก็มี แต่เราก็เรียกว่าบุญเพราะอะไรเพราะเราชอบใจอย่างนั้น เราชอบใจอย่างนั้นทีนี้บางครั้งบางทีเนี่ย เราไม่ได้ชอบใจแต่ว่าสิ่งนั้นครูบาอาจารย์ทำมาแล้วมีผลแล้ว เห็นได้แล้วอย่างนั้นแหละคำว่าผิดเป็นครูถ้าไม่ผิดจึงเป็นอาจารย์อันนี้คือข้อคิดนะอาจารย์เนี่ยก็คือเข้าไปแล้วต้องศึกษา ไปทำความเข้าใจต้องทำตัวให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนแก้วว่างๆอย่าทำให้แก้วนั้นมันเต็มถ้าแก้วนั้นมันว่างถ้าใครใส่อะไรเข้ามามันก็สามารถที่จะรับได้ รับได้แล้วมันก็จะดูได้ด้วย ไม่ได้เททิ้งไปเฉยๆทุกวันนี้คนเราน่ะมัน ทำแก้วยังไงก็ไม่รู้นะ ถึงแม้ว่าเราจะมีแก้วว่างอยู่ครูบาอาจารย์ท่านเทลงให้เทสิ่งของที่มีประโยชน์มีเหตุมีผลเทลงไปเรื่องศีลก็ดีเรื่องทานก็ดีเรื่องภาวนาก็ดีเทลงไปในแก้วแล้วเราก็ไม่ดู เมื่อเราไม่ดูเราก็เททิ้งไปเกิดประโยชน์กับแก้วใบนั้นไหมไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ถ้าแก้วมันว่างอยู่ถ้าเรา เทน้ำลงไปมันก็สามารถที่จะขังอยู่ในแก้วหรือสามารถที่จะเอาน้ำนั้นมาดื่มมากินได้นะก็คือใคร่ควรพิจารณานั่นแหละศีลสมาธิปัญญาเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสามเณร จะต้องศึกษาทำความเข้าใจเบื้องต้นก็ต้องมีครูมีอาจารย์ มีครูมีอาจารย์ศึกษาเรื่องศีลศึกษาเรื่องสมาธิศึกษาเรื่องของปัญญา ปัญญาถ้าเป็นญาติโยมเนี่ยก็มีทานมีศีลมีภาวนา ในเรื่องของ คุณงามความดีอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นวันนี้ก็ พูดมาก็คงจะสมควรแก่เวลา สรุปก็คือ เรา จะทำอะไร จะต้องทำความเข้าใจในสิ่งที่เราทำอย่างวันนี้แหละพูดในเรื่องของการบวช บวชเข้ามาก็ทำความเข้าใจว่าเราจะต้องทำตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนท่านสอนอะไรก็นำไปคิดนำไปพิจารณานำไปประพฤติปฏิบัติดู เรียกว่าทำไปต่อยอดไปทำไปต่อยอดไป มันจะทิ้งจากครูจากอาจารย์ก็ไม่ได้ศิษย์ ก็ต้องคิดอย่างนี้แหละคิดว่าอย่างไรคิดว่าผิดเป็นครู ผิดเป็นครูแล้วก็ทำผิดแล้วเราก็จะมาทำใหม่ก็คือไม่ทำเหมือนเก่าเพราะมันเป็นครูสอนเราแล้ว ถ้าไม่ผิดแล้วมันเป็นอาจารย์ อาจารย์นั่นก็คือเราจะต้องไปศึกษาเราเรียนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมาแล้วมีผลแล้ว เป็นประโยชน์แล้วฉะนั้นวันนี้ จึงขออนุโมทนากับกุศลและเจตนาของญาติโยมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีกับทุกท่านทุกคนเช่นเคยทุกทุกวันเทอญ
20